वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ศาสตร์ของการทำนายก็เป็นศาสตร์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม รู้และพิจารณากับความเป็นจริงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายวันทั้งเจ็ดวัน อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก ช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง การโกหก การปิดบังความจริง การหลบซ่อนในบางสิ่งบางอย่างค่ะ งานไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ คิดไว้ก็ไม่เป็นดังใจ วาดหวังไว้หรืออาจจะมีเกณฑ์ความผิดแผนเกิดขึ้น ระวังการใช้จ่ายการเงินด้วยค่ะ เงินจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนการเงินไม่ค่อยพอใช้ ต้องกระเม็ดกระเมในการใช้จ่าย ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา อาจจะเป็นในเรื่องของเกณฑ์การงานหรือความรักก็เป็นไปได้ค่ะ ที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนต่างชาติ คนสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ อาจจะเป็นในเรื่องของเกณฑ์การงานบริวารของคุณ ที่บุคคลลักษณะนี้จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลค่ะ แต่จะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆ ข่าวดีเกี่ยวกับความรัก หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ หากใครที่มีคู่อาจจะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางโชคลาภสิ่งดีๆให้กับคุณค่ะ จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนในเครื่องแบบค่ะ อาจจะเป็นการติดต่อการงาน หรืออาจจะเป็นการเรื่องส่วนตัวก็เป็นไปได้ ที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบค่ะ ความรักขอให้ระมัดระวังค่ะ หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือแม้แต่คุณมีคู่อยู่แล้ว แม้จะได้โชคจากคนที่คุณรัก ก็ขอให้ระมัดระวังมีมือที่สาม รักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นในความรักค่ะ สิ่งที่หวังยังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ แต่คุณจะสามารถแก้ไขคลี่คลายปัญหาต่างๆไปได้ค่ะ เกณฑ์ความรัก คุณจะได้โชคจากเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคุณ แม้จะมีเกณฑ์ความโกรธกันหรืออะไรเงี้ย จะมีเกณฑ์การคืนดีกันค่ะ ขอให้มีสติในความรักด้วยค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย เกณฑ์การการทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ ข่าวดีสิ่งดีๆ ผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างลุล่วงค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เกณฑ์การเงิน ระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น แต่ก็ยังคงมีโชคลาภมาให้ชุ่มฉ่ำหัวใจอยู่บ้าง แต่ก็ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ เกณฑ์ความรักอาจจะมีเกณฑ์ชุลมุนวุ่นวายพ่อแง่แม่งอน แต่ก็จะคืนดีกันค่ะ คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แม้จะเจอคนรู้ใจก็ขอให้ดูดีๆนะคะ ระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าค่ะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะทั้งทุกข์และสุขกับความรัก ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก แต่คุณจะสามารถปรับความเข้าใจและผ่านพ้นอุปสรรคเกี่ยวกับความรักไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานไม่ได้ดังใจ แต่จะได้ผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือให้ผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะไม่ได้ดังใจ แต่เมื่อวันเวลาผันผ่านเปลี่ยนไป คุณจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาไปได้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ จะได้โชคจากคนทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคุณค่ะ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน มีชัยชนะเหนือศัตรูค่ะ สับสนสองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ แต่ลึกๆในใจมีเกณฑ์ความเจ็บปวดในบางอย่าง บางครั้งไม่สามารถพูดกับใครได้ ได้แต่เก็บมันไว้ภายในใจค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะ บ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอต้องชดใช้บางสิ่งที่เป็นอยู่ มันคือบ่วงชะตากรรมของคุณเองค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดีค่ะ จะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู จะมีญาติผู้ใหญ่หัวหน้างานคอยช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ แต่ก็ยังคงเหนื่อยที่จะต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดี สิ่งไม่ดี ของไม่ดี การเดินทางใกล้ไกลหรือทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินจะมีโชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคุณค่ะ เป็นไปโดยปกติ มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็มีโชคเล็กน้อยให้พอได้ชื่นใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ใครที่มีคู่อยู่แล้วสับสนสองจิตสองใจ ไม่รู้จะเลือกทางไหนดี จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ส่วนใครที่ยังโสด ระมัดระวังความผิดหวัง ความเจ็บปวด เหมือนคล้ายๆรอใครบางคน แต่เขาอาจจะไม่มา จนทำให้เรารู้สึกว้าวุ่นใจ รู้สึกเหงา รู้สึกอโลน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ช่วงนี้เหงาลึกๆในใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แม้จะมีอุปสรรคปัญหากับบริวารบ้าง แต่คุณจะผ่านพ้นอุปสรรค เพราะจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลระมัดระวังการอุบัติเหตุ สิ่งไม่ดี เจอสิ่งที่ไม่ดีหรือสุขภาพที่ไม่ดี ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างสูงรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าค่ะ อุปสรรคปัญหาไม่ว่างานราชไม่ว่างานหลวง มีสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งที่ต้องจัดการค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บางสิ่งบางอย่างพึ่งพาใครไม่ได้นอกจากตัวเองนะคะ ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ เกณฑ์การงานไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น เดอะซันช่วงรุ่งโรจน์แห่งชีวิตกำลังจะก้าวเข้ามา เหมือนในความรู้สึกของเรา มันไม่ได้ดังใจ แต่เผอิญได้ไพ่เดอะซันขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย เหมือนสิ่งที่ร้ายกลับกลายเป็นดีค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลายไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค สิ่งดีๆจะนำทางให้สู่สู่ชัยชนะมีความสุขความสำเร็จค่ะ แต่ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังรักสามเศร้า ระวังรักซ้อนซ่อนรัก มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรือใครที่ยังโสด อาจจะพบเจอคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ คนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ อาจจะเป็นบุตร เป็นบริวาร เป็นเด็ก จะนำโชคมาให้กับคุณค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา อาจจะเดินทางมาหรือติดต่อมา จะได้โชคจากทางไกลค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เกณฑ์การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปเป็นไปโดยปกติ มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป โชคลาภช่วงนี้ควรงดการเสี่ยงโชคค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ช่วงต้นๆอาจจะไม่ได้ดังใจ รู้สึก มันไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ให้คุณสู้มีความอดทนพยายาม แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ ก็คือสิ่งที่คุณสู้มันคุ้มค่าสำหรับความสู้ กับสิ่งที่คุณทำเอ่อพูดผิดนะคะ มันคุ้มค่ากับในการสิ่งที่คุณรอคอย เหนื่อยแต่คุ้มค่าค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้ ใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะอายุน้อยกว่าด้วยค่ะ แต่ระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้นนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วระวังมือที่สามด้วยค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคจากทางไกล หรือคนทางไกลจะเดินทางมาหา สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไว้ไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่กลับมีความผิดหวังค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสาร หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เกณฑ์ความรักหากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ คิดเล็กคิดน้อยกับปัญหาจุกจุกจิกจิกค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล คำพูดนี้อาจจะด้วยความเป็นห่วง แต่คนที่ฟังอาจจะมีความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดค่ะ คนทางไกลก็จะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา มีเกณฑ์ได้ข่าวจากทางไกลค่ะ จะมีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ อาจจะได้ของขวัญของมีค่า เป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับบ้านใหม่รถใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะ แต่ก็จะมีความกลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจ ชีวิตคนเราเนาะมันคือเอ้าทำไมบอกผิดหวังแต่ได้ของมีค่า ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ว่าจะสุขหรือทุกข์ตลอดไป เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในความสายกลางค่ะ ความกลุ้มความทุกข์ก็ให้ปล่อยวางมันไปค่ะ ความรักครอบครัว หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคุณค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในสายงานหรือญาติผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานของคุณ อาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล เพราะฉะนั้นระวังคำพูดจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หากใครที่มีคู่อยู่แล้วคุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก หรือมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินจะมีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำข่าวดีมาให้ และอาจจะได้ของขวัญของมีค่า เป็นบ้านเป็นรถก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่าหวังอะไรไว้มากเกินไป อาจจะหวังการมีโชคที่เยอะ แต่อาจจะได้นิดหน่อย อาจจะมีเกณฑ์ความผิดหวัง และระมัดระวังเอกสารด้วยค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ระมัดระวังหัวใจ ความเจ็บปวดทรมานใจ การพลัดพรากจากลากับคนที่รักค่ะ แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษาบูชาองค์พระศิวะ ขอพรจากองค์พระศิวะ อุปสรรคปัญหาต่างๆจะหายไปค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี คนคิดไม่ดี ให้ระมัดระวังค่ะ แต่เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีก็ไม่ค่อยเหลือเก็บ แต่ก็ไม่ได้ติดขัดค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ โชคฟลุกฟลุกเงินฟลุกฟลุกกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ จะได้เงินก้อนใหญ่ เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากการแลกเปลี่ยนในบางสิ่งบางอย่าง การเงินจะเข้ามาในมือค่ะ การเงินก้อนใหญ่ การสีซ่าห้าแสนล้านสองล้าน ช่วงนี้วันพฤหัสบดีปังๆเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ทั้งโชคลาภทั้งเงินที่ต้องได้ แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ทั้งเงินก้อนใหญ่และก้อนเล็ก ทั้งโชคทั้งลาภ โอ้ช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีการเงินค่อนข้างดีเลยนะคะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยค่ะ การเงินค่อนข้างดีค่ะ แต่เกณฑ์ความรักอาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่าง บางทีเนาะบางอย่างอาจจะเงินดีมากแต่ความรักอาจจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ค่ะ อาจจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักข้างใหม่ สิ่งใหม่ๆ หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ จะคลี่คลายไปพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม เกณฑ์การเงินไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ค่อนข้างดีมากๆ ดีมากๆเลยค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินก้อนใหญ่ก็กำลังจะเข้ามาในมือ เพราะฉะนั้นสรุปเลยการเงินค่อนข้างดีมากเป๊ะปังปังเวอร์ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่หากใครที่มีคู่ระมัดระวังการพลัดพรากการจากลาความไม่เข้าใจในความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จค่ะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การเดินทางไกลก็ปลอดภัยดี สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ เกณฑ์การเงินเล็กน้อยจะมีเข้ามาในมือ เงินพิเศษ เงินรายได้พิเศษ จะมีเข้ามาในมือหรือโชคลาภเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยเหลือเก็บ มีเข้ามาจ่ายออกไป หรืออาจจะมีเกณฑ์การลงทุนในบางอย่างค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้ข่าวจากทางไกลค่ะ และตัวเจ้าของชะตาเองอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือต่างประเทศไปเลยก็เป็นไปได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ระมัดระวังความเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพระวังการล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนอายุน้อยเด็กบริวารจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล จะมีปัญหาอุปสรรคกับบริวารค่ะ ลึกๆในใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คือความเศร้าทรมานใจ รักที่ไม่เป็นดังใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังกลับให้กับความรักค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เกณฑ์การเงิน จะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคได้ จะได้โชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาค่ะ เกณฑ์การลงทุนเพื่อรอคอยในบางอย่างจะประสบความสำเร็จค่ะ เกณฑ์การเงินเป็นไปโดยปกติ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ให้ระมัดระวังรักเก่ารีเทิร์นมารักใหม่ หรือใครก็ตามที่จะเจอความรัก อาจจะเป็นความชุลมุนวุ่นวายเกี่ยวกับความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ช่วงนี้ระมัดระวังเกณฑ์ความรักที่เศร้าที่เหงาไม่ได้ดังใจ หรือรักๆเลิกๆมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าไปได้ แต่บริวารจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันสุดท้ายค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ เพราะดวงดาวที่โดดเด่นจะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งรถไฟชนกัน ความลับรั่วไหลค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดอยู่ไม่ติดที่ชีพจรลงเท้าค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ เหนื่อยบ้าง สบายบ้าง แต่จะสามารถก้าวฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ กลุ้มทุกข์เป็นกังวล หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้ม แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชค การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น อุปสรรคปัญหาจะคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้ข่าวจากทางไกล คนทางไกลจะเดินทางมาหาหรือติดต่อเข้ามาค่ะ ช่วงนี้คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางปลอดภัยดี และอาจจะมีโชคจากทางไกลด้วยค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เดือนตุลาคมนะคะ เกณฑ์ความรักเรื่องราวเก่าๆจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังเรื่องเก่าๆจะย้อนกลับมาทำร้าย หากใครที่ยังโสดยังคงต้องโสดต่อไป แม้จะมีเข้ามาบ้าง วูบวูบวาบแต่ก็ยังคงไม่ใช่ ยังคงต้องเหงากับความโสดต่อไปค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังอุปสรรคปัญหา จากบริวารที่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล ระวังการทะเลาะวิวาทมีปัญหาอุปสรรคค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ไม่ค่อยเหลือเก็บได้เข้ามาก็มีภาระที่ต้องจ่ายออกไปค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ สรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวัน มหาเทวีหวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ หากชอบขอให้กดไลค์ กดตาม กดแชร์ให้มหาเทวีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ